สุสัตสุสัง ลภเตปัญญัง ฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญา สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่าน ผู้ร่วมชีวิตร่วมแบ่งปันสิ่งดีๆ มีเคล็ดลับการแก้ไขปัญหาและอุปสรรคต่างๆในชีวิตมาเล่าสู่กันฟัง แม้จะเป็นสิ่งเล็กน้อย ก็อาจเป็นทางเลือกให้ฉุกคิดและเป็นก้าวแรกในการแก้ไขปัญหาให้ดำรงชีวิตต่อไป เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันท้ายสุด ชีวิตต้องรอดครับ
ว่าธรรมะ ย่อมชนะ ทุกสิ่งเป็นที่พึ่งพิงแก่ผู้ประพฤติชอบ
ช่อง poohrich ชีวิตต้องรอด ขอน้อมนำพุทธศาสนสุภาษิต มาบรรยาย เพื่อประเทืองปัญญา และให้เพื่อนๆได้รับอานิสงส์ของการฟังธรรม หมายถึง ผลดีหรือส่วนดีที่เกิดขึ้นทันที ที่ตั้งใจฟัง โดยไม่ต้องรอ การให้ผลในชาติหน้าทั้งห้าประการ ด้วยเถิด
ย่อมถึงความพินาศถ้าขาดธรรมะประจ
อัตตาหิอัตโนนาโถ โกหินาโถ ปะโลสิยา อัตตนาหิสุทันเตนะ นาถังละพติ ทูลละพัง เชื่อว่าพุทธศาสนิกชน จะต้องเคยได้ยินพุทธศาสนสุภาษิตกันมาบ้าง บางคนท่องได้ บางคนก็คุ้นๆ และบางคนก็เข้าใจ พุทธศาสนสุภาษิตเหล่านั้นเป็นอย่างดี แต่กลับไม่เคยได้นำไปใช้จริงๆเลย ส่วนใหญ่พระศาสนสุภาษิตเหล่านี้ เป็นคำสอนทางพระพุทธศาสนา ที่เราเราก็รู้กันดีอยู่แล้ว ทั้งสอนสั่ง ให้ข้อคิด และเตือนใจ แค่ต้องนำไปใช้ก็เกิดประโยชน์มากมาย คำสุภาษิตเมื่อสักครู่ ความหมายก็คือ ตนแลเป็นที่พึ่งของตน บุคคลอื่นใดเล่า จะเป็นที่พึ่งได้ บุคคลที่ตนฝึกฝนดีแล้ว ย่อมได้ที่พึ่ง อันได้โดยยาก คนเราต้องรู้จักพึ่งพาตนเอง จะมัวแต่พึ่งพาคนอื่นนั้นคงไม่ได้ และการจะพึ่งพาตัวเองได้นั้น ต้องผ่านการฝึกฝนมาเป็นอย่างดี ฝึกไปเรื่อยๆ สิ่งที่ยากก็จะง่ายขึ้น จากนั้นเราจะค่อยๆพึ่งตนเองได้ ปัญญาวะ ทะเนนะเสยโย ปัญญา ย่อมประเสริฐกว่าทรัพย์ คนเราเดี๋ยวนี้ ให้ความสำคัญ กับเงินทอง ทรัพย์สินเหนือสิ่งอื่นใด ทั้งที่ ปัญญาก็สามารถสร้างทรัพย์สินได้มากมาย ในขณะที่คนมีทรัพย์ แต่ขาดปัญญา ย่อมไม่พอใจ ในทรัพย์ที่มีอยู่ แต่กลับมี ความต้องการ มากขึ้นเรื่อยๆ อินาทานัง ทุกขังโลเก การกู้หนี้ เป็นทุกข์ในโลก คนเป็นหนี้บานตะไทย น่าจะรู้จักความทุกข์ ที่เกิดจากการเป็นหนี้ได้ดี เป็นทุกข์หนัก ที่ไม่รู้จะจัดการได้อย่างไร ถ้าใช้ชีวิตตามใจ ปล่อยตัวไปกับกิเลส จนทำให้เกิดหนี้นั้นไม่ได้ ต้องรู้จักพอ ใช้จ่ายอย่างระมัดระวัง เพื่อไม่ให้ทำให้ ตัวเองเป็นทุกข์ กัมมุนาวัตติ โลโก สัตว์โลก ย่อมเป็นไปตามกรรม กรรมหรือการกระทำ เมื่อทำกรรมไว้อย่างไร ก็ต้องรับผลของกรรมนั้นตามที่ทำไว้ เพราะไม่ว่าคนหรือสัตว์ จะทุกข์ก็ดี จะสุขก็ดี สิ่งเหล่านี้ ไม่ได้เกิดจากใคร หรือเกิดจากอะไร แต่เกิดจากสิ่งที่เราได้ทำ ไว้ทั้งในอดีต หรือปัจจุบันก็ตาม สิ่งที่เกิดขึ้น ล้วนเป็นผล มาจากการกระทำของตัวเราเองทั้งนั้น
ขออานิสงส์แห่งการฟังธรรมและอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย คุ้มครองเพื่อนๆ ให้มีสุขภาพแข็งแรง เป็นเสาหลักของครอบครัว และประสบความสำเร็จ ทุกคนทุกท่าน เจอกันคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอขอบคุณ สวัสดีครับ